สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FM 105 นะคะ ค่ำคืนนี้อยู่กับช่วงข่าวปักหมุดเช่นเคยค่ะ สองทุ่มครึ่ง แบบนี้เจอกับคุณณภาสรประสิทธิ์และดิฉันกาญจนานิตเมธาค่ะ
เมื่อคืนคุณนอนเร็วหรือเปล่าคุณกาญจนา
ก็ไม่เร็วมากก็มีโอกาสได้ฟังท่านนายกนะคะ ก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
อืม
แฮชแท็กเปิดประเทศ แฮชแท็กประยุทธ์นะคะ เข้าใจว่าน่าจะหมายถึงท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ก็โอ้โหเป็นแฮชแท็กอันดับ1ใน Twitter เลยนะคะ ก็คือเหมือนกับคนไทย
อืม
จำนวนไม่น้อยล่ะ ดิฉันเชื่อว่านะ น่าจะ ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจกับเรื่องของการเปิดประเทศถูกไหมคะ
ก็เมื่อวานนี้ได้ฟังท่านนายกร่ายยาวมาก
ค่ะ
ถ้าเป็นเอกสารก็เอกสารประมาณ5หน้า
อืม
แล้วก็มีคนแอบจิกกัดท่านนายกนะว่าสรุปสาระสำคัญเนี่ยมีแค่1หน้าก็คือเรื่องของการเปิดประเทศ
ค่ะ อืม <chuckles>
ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวนะคะวันที่1พฤศจิกายนไม่ต้องกักตัว7วันไม่ต้องแต่มีเงื่อนไขว่า
ค่ะ อืม
คุณต้องฉีดวัคซีนแล้วครบ2โดสนะคะมีการทำ RT-PCR ก่อนที่จะมาเดินทางมาไทยแล้วก็มาเดินทางมาไทยแล้วเนี่ยคุณต้องมีการทำ antigen test kit อะไรก็ว่าไปเพื่อมั่นใจแน่ๆว่าคุณน่ะไม่ได้ติดเชื้อไม่น่าจะมาแพร่เชื้อของประเทศไทยเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่
อืม
นอกจากนั้นนะคะนอกจากการเปิดประเทศแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันเร็วกว่ากำหนดที่กำหนดไว้120วันถ้าเราจำได้ แต่ในนั้นเนี่ยท่านนายกยังพูดไปถึงเรื่องของ
ค่ะ
ให้มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นในวันที่1ธันวาคมในเรื่องของการจำหน่ายแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะสิงห์ขี้เมาทั้งหลายก็โอ้เฮ้เฮ้กันใหญ่นะว่าจะได้รับประทานดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้านอาหารแล้วแต่ยังไม่ได้พูดกันถึงเรื่องการแสดงดนตรีสดนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องกิจกรรมการเปิดประเทศเนี่ยต้องเอาเข้าสู่ที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันที่14นี้ก็รอกันก่อนนะว่าจะมีประเทศใดบ้างที่ท่านนายกกล่าวถึงประมาณสัก10ประเทศที่จะเข้ามาประเทศไทยได้แต่วันนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
มันมีเสียงขานรับกันอื้ออึงอึดตะบือเลยนะภาษาโบราณของดิฉันคุณพิทักษ์รัชกิจประการบอกว่าดี
ค่ะ โอ้เยอะมาก <chuckles>
หนักหนากับการประกาศเจตนารมณ์ของ
ค่ะ อืม
ท่านนายกครั้งนี้นะเพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสในการช่วงชิงนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยบอกว่าเนี่ยมันสอดคล้องกันเลยเนี่ยช่วงเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันจะเป็นช่วงไฮซีซั่นของการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปมาไทยแล้วก็สอดคล้องไปถึงไตรมาส1ของปีหน้าถือว่าทัศนคติทัศนวิสัยท่านนายกดีเยี่ยม
ค่ะ
ส่วนเรื่องกังวลใจเรื่องการแพร่เชื้อในประเทศนั้นไม่เป็นไรท่านรองนายกอนุทินบอก
ค่ะ
มาตรการมันปรับเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นถ้ามันมีปัญหาจากเรื่องนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลากระทรวงสาธารณสุขเข้มแข็งเพียงพอที่จะดูแลในเรื่องนี้อ่ะก็ว่ากันไปนะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาคเอกชนนักธุรกิจเนี่ยรู้สึก
อืม
แฮปปี้ดีดาเนาะ
ค่ะ แหมอะทีนี้เราฟังในเอาในมุมของนักธุรกิจก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยทางหอการค้าไทยก็ออกมาแสดงความคิดความเห็นเพราะว่าจริงๆหอการค้าไทยเนี่ยเขาก็พยายามใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
อยากจะผลักดันให้มีการเปิดประเทศมาอย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องนี้เนี่ยคุณสนั่นอังอุบลกุลค่ะประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะแล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยด้วยคุณสนั่นบอกแบบนี้บอกว่าจากที่ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มทรงตัวถึงลดลงเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ประกอบกับการจัดหาแล้วก็จัดสรรวัคซีนตอนนี้มีความชัดเจนมากขึ้นเนี่ยประชาชนคนไทยก็ได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆรวมทั้งการติดเชื้อจากต่างประเทศก็ตอนนี้น้อยมากนะคะคุณสนั่นบอกเป็นสัญญาณที่ดีที่ท่านนายกออกมาประกาศสร้างความชัดเจนในการเปิดประเทศเพราะว่าจะทำให้ผู้ประกอบการแล้วก็นักเดินทางเนี่ยได้รู้ล่วงหน้าเตรียมตัวดีขึ้นนะคะการควบคุมก็มีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนเพราะว่าการเปิดเนี่ยไม่ได้เปิดพรึบทีเดียวแต่ว่าเป็นการทยอยเปิดประเทศใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยนะ
ค่ะ อืม อืม อืม
คุณสนั่นบอกว่าเราก็ผ่อนคลายมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วใช่ไหมคะรวมไปถึงโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่เริ่มมาตั้งแต่1กรกฎาคมและผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันมาแล้วล่ะนะคะ
ค่ะ
ทั้งมาตรการของโรงแรมที่ต้องมีมาตรฐานชาพลัสนะคะของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของ
ค่ะ
COVID Free Setting นะคะอย่างคุณสนั่นบอกว่าตอนนี้เนี่ยภาคเอกชนเองก็ร่วมไม้ร่วมมือตั้งแต่การที่ไปเป็น ศูนย์ฉีดวัคซีนนอกสถานที่นอกโรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็ช่วยมาโดยตลอดเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ประเด็นสำคัญที่ภาคเอกชนเขามองก็คือ1เรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนะคะ
อาใช่ ค่ะ
2เนี่ยเรื่องของการฉีดวัคซีนนะแล้วก็การตรวจ ATK ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางหอการค้าไทยเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้เสนอให้การเปิดประเทศเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืนเขาก็เลยเสนอแนวทางเรื่องของ
อืม อื ม
Digital Health Pass นะคะส่งเสริมการทำงานของภาครัฐด้วยนะก็เหมือนกับว่าอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
จับขึ้นมาอยู่ ในระบบดิจิทัลเพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นคนเดินทางมาก็แสดงโชว์ไปเลยเป็นแบบ
ค่ะ
Health Pass ไปเลยนะคะก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ
ใบผ่านสุขภาพใช่ไหมถ้าสุขภาพเราโอเคแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านเข้าประเทศเราได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อาใช่ ค่ะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของภาคเอกชนที่เข้ามาสอดรับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการเปิดประเทศแต่มันมีคนเอ๊ะค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันคือมีคนตอบรับก็ต้องมีคนไม่เห็นด้วยนะแล้วคนนี้ชอบเอ๊ะตลอดเวลาคนนี้ที่พูดถึงนี่ก็คือคุณหมอธีระนะคะธีระวัน
ค่ะ อืม
นายแพทย์ธีระ วรธนารักษ์นะคะ ก็เป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านก็โพสต์ข้อความผ่าน
อืม
Facebook ของท่านนะคะ บอกว่าที่อื่นเขาเปิดเมื่อพร้อม
ค่ะ
ใช่จริงๆ เพราะว่าอย่างกรณีนี้วันที่ 19 เนี่ย สิงคโปร์ก็จะเปิดประเทศเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องระบบตรวจคัดกรอง
อืม
พร้อมกับมีศักยภาพการตรวจได้มาก
ค่ะ
ประชากรส่วนใหญ่ได้วัคซีนครบ 2 โดส ระบบตรวจสอบติดตามตัวที่มีประสิทธิภาพของสิงคโปร์เนี่ยเขาจะมี คุณไปถึงสนามบินทางนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ เขาจะต้องให้คุณโหลดแอป
อืม
เพื่อเขาจะได้รู้ว่าคุณไปตรงไหนของ
ค่ะ
สิงคโปร์เลย ของเรามีหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ
อืม
คุณหมอเขาก็เลยเอะขึ้นมา ระบบ
ค่ะ
ตรวจสอบติดตามตัวที่มีประสิทธิภาพ และสถานการณ์ระบาดไม่รุนแรงคุมได้ดี แม้กระนั้นหลายประเทศเปิดแล้วเขาก็เจอผลกระทบตามมาชัดเจน คำถามนะคะ ฝากไป ดังๆ ไม่รู้ฝากใครนะ ที่ควรคิดก็คือ หากเปิดขณะที่ระบบตรวจก็มีศักยภาพจำกัด ประชาชนในประเทศก็ยังได้รับวัคซีนครบโดสเป็นส่วนน้อย รวมถึงสถานการณ์ก็หลักหมื่นต่อวัน มี question mark ค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรตามมา
อืม
ก็เป็นเรื่องของคนช่างเอนะคะ
อืม
อย่างคุณหมอธีระ
<chuckles>
นะคะ
อาทีนี้เรามาดูเรื่องของเมืองต่างๆที่ได้ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดใช่ไหมคะเพราะว่าตอนเนี้ยก็มีคำถามว่าเอ๊ะไอ้เจ้า10ประเทศที่จะมาบ้านเราเนี่ยเป็นใครกันบ้างแล้วเมืองเหล่านั้นเนี่ยนะคะหลังจากที่เผชิญกับโรคระบาดเนี่ยเขามีการดูแลยังไงประชากรเขาปลอดภัยไหมเนี่ยนะคะทาง
ค่ะ ค่ะ
Economist Intelligence Unit เนี่ยนะคะเขาก็วิเคราะห์ข้อมูลนะของ ดัชนีเมืองที่ปลอดภัยประจำปี 2021 นะคะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเขาก็จัดอันดับเมือง 60 แห่งที่ตัวชี้วัดด้านความปลอดภัยก็ครอบคลุมด้านโครงสร้างพื้นฐานชีวิตดิจิทัลความปลอดภัยส่วนบุคคลปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตอนนี้เอาเรื่องของสุขภาพเรื่องของสาธารณสุขในการรับมือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 เนี่ยนะคะแล้วก็อัตราการเสียชีวิตจากโควิดด้วยนะคะสำหรับเมืองที่นะคะ5เมืองที่ปลอดภัยสูงสุดเลยก็คือมีโคเปนเฮเกนนะคะโทรอนโตก็คือแคนาดาเนาะโคเปนเฮเกนนี่เดนมาร์กใช่ไหมคะพี่เอื้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดนมาร์กค่ะ
แล้วก็มีสิงคโปร์นะคะมีซิดนีย์แล้วก็มีโตเกียวด้วยนะคะเมืองทั้ง 5แห่งเนี่ยมีหลายปัจจัยที่ทำให้คนเห็นว่ามีความปลอดภัยโดยรวมเกี่ยวข้องกับการร่วมมือของคนในสังคมความหลากหลายของกลุ่มประชากรแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจของสังคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่อาศัยในเมืองเหล่านี้เขาก็จะดูว่าการแพร่ระบาดในเมืองเนี่ยทำให้พวกเขาปลอดภัยยังไงนะคะ
อืม อืม
นักท่องเที่ยวต้องรู้อะไรบ้างถ้าหากว่าจะไปเที่ยวไปเยือนบ้านของเขาเนี่ยนะคะก็ทางเดนมาร์กเนี่ยเขาอยู่ในอันดับที่ดีเลยโดยเฉพาะด้านความปลอดภัยทางสิ่งแวดล้อมก็มีแบบว่าเรื่องของความยั่งยืนคุณภาพอากาศก็ดีการจัดการขยะก็ดีพื้นที่ป่าในเมืองก็ดีอีกนะคะก็ถือว่าส่งผลต่อความสามารถในการรับมือกับมาตรการจำกัดการระบาดใหญ่ของเมืองแล้วก็ที่อาศัยอยู่ในเมืองนะคะซึ่งก็มีการยกเลิกมาตรการทุกอย่างในเดือนกันยายน
ค่ะ
2021 นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังก็แล้วกันนะ
อืม
เพราะว่าอย่างเดนมาร์กเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำป้ายสัญลักษณ์เนี่ยนะที่ชัดเจนเพื่อเว้นระยะห่างระหว่างกลุ่มคนที่อยู่นอกบ้านนะ ก็เหมือนกับว่า
อืม
เขาเคารพกฎกติกาสังคมอะ เพราะฉะนั้นทำให้บ้านเขาเนี่ยปลอดภัยจากโควิดได้เร็ว แล้วก็เขามีโครงการที่ตรวจหาโควิดโดยที่ ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวบ้านเขา
<chuckles>
อันนี้แหละค่ะพี่เอื้อง
เอออ่ะ
อืม
อันนั้นก็เป็นเมืองที่ปลอดภัยเนาะก็ให้ความร่วมมือประชาชนมีวินัยว่าอย่างนั้นละกันแต่ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยไอ้ตรงคำว่าวินัยเนี่ยมันต้องฝึกกันอีกพอสมควรทีเดียวนะกว่าเราจะสร้างได้นะทีนี้มาดูตัวเลขของผู้เสียชีวิตกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
12 นี้นะคะที่ศบคประกาศกันทุกเช้าเนี่ยวันนี้มีผู้ติดเชื้อนะคะ
อืม ค่ะ
มีผู้ติดเชื้อ รายใหม่
ค่ะ
9,445 ราย อยู่ในกทมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อืม
แล้วรองลงไปก็คือ4จังหวัดภาคใต้ อันนี้ที่น่ากังวลก็คือ4จังหวัดภาคใต้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีผู้ป่วยสะสมยืนยันหายป่วยแล้วเนี่ยประมาณวันนี้เนี่ย 11,452 รายนะคะ ที่น่าเศร้าก็คือวันนี้มีผู้เสียชีวิต
ค่ะ
84 ราย 84 รายนี้ไม่น่าตกใจ แต่ว่าที่น่าตกใจและน่าเศร้าก็คือ มีเด็ก
ค่ะ
ที่อายุเพียงแค่3เดือนเสียชีวิต
อื
พร้อมกับเด็กคนนั้นไม่มีโรคประจำตัว
ม
อันนี้ต้องหาสาเหตุกันเลยนะว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะ
ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้ไม่ควรจะปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้
อืม
เพราะจริงๆเรารู้นะคะว่าจริงๆแล้วเด็ก ที่มีอายุเล็กๆเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ไม่มีเขามีภูมิคุ้มกันของเขาอยู่แล้วนะเขาไม่เคยเจอเชื้อโรค
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นร่างกายเขาน่าจะแข็งแกร่ง แต่ปรากฏว่าน้องเสียชีวิตซะก่อนในวัยอันที่ไม่สมควรเลยค่ะ
ค่ะ อะอันนั้นก็ยังเป็นตัวเลขที่เราต้องรายงานเพราะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้เองก็ยังหนักอยู่ใช่ไหมคะ ค่อนข้างจะแบบว่ายังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไรเนี่ยนะคะทีนี้
อืม
หนึ่งในปัจจัยที่เราหยิบยกกันขึ้นมาว่าบ้านเราเนี่ยมีการบริหารจัดการเรื่องฉีดวัคซีนที่ดีก็เลยทำให้ท่านนายกเนี่ยตัดสินใจเดินหน้านะเมื่อวานเนี้ยสื่อก็พาดหัวบอกเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์เปิดประเทศใช่ไหมคะก็คือตัวเลขการฉีดวัคซีนนะคะตอนนี้คนไทยฉีดวัคซีนแล้วนะคะกว่า
อืม
61 ล้านโดส มี 14 จังหวัดครอบคลุมประชากร 50% นะคะ ตัวเลขณวันที่ 12 ตุลาคมที่ศบค เขารายงานออกมานะคะ ก็คือภาพรวมการฉีดวัคซีนในพื้นที่ 77 จังหวัดมียอดฉีดสะสมนะคะ นับตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 11 ตุลาคมอยู่ที่ 61 ล้านโดสค่ะ เข็ม 1 ฉีดไปแล้ว 49.2% นะคะ หรือว่า 35 ล้านคนด้วยกัน 35 ล้านเข็มเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็เข็มที่2เนี่ย 23 ล้านรายด้วยกันนะคะ ก็ 33% ของประชากรละ แล้วก็คนที่ได้เข็มที่3ไปแล้ว 1.7 ล้าน ก็คือ 1 ล้าน7แสนราย ก็คิดเป็น 2.5% ของประชากรนะคะ อย่าง เมื่อวานนี้เนี่ย 11 ตุลาคมฉีดเพิ่มได้ 800,000 กว่ารายนะคะ เข็มที่ 1ก็ได้
อืม
300,000 กว่า เข็มที่2นี่เกือบ 400,000 นะ
อืม
390,000 รายนะคะ เข็มที่3อีก 41,000 รายด้วยกันนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่เหมือนกับขยับเพิ่มมากขึ้นนะ อย่างเมื่อวานต้อง 800,000 ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะพี่เอื้อง
ใช่ เพราะว่าวัคซีนมันมาเรื่อยๆ ทีนี้ไปดูอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ผู้ได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิด ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าคนพูดถึงมาตรา 39 มาตรา 33 มาตรา 40 เนี่ย
ค่ะ
เขาได้รับเงินในเรื่องของผลกระทบสำหรับ 13 จังหวัดสีแดงเข้มไปเรียบร้อย แต่มันมีประชากรกลุ่มหนึ่งเล็กๆเนี่ยนะประมาณ 10,000 คนเนี่ย เขาไม่ได้รับเขาไม่ได้รับการเยียวยา
ค่ะ
อันนี้พูดกันถึงเรื่องชัดเจนเลยนะคะ ก็คือรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับแท็กซี่ เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ เขามีปัญหาเรื่องอายุเขาเกิน 65 ปี ประกันสังคมก็เลยจัดให้ไม่ได้ แต่วันนี้โฆษกรัฐบาลมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะน้องแปะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกันนะคะ
ต่อด้วยมติคณะรัฐมนตรีนะครับเรื่องที่1นะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับโครงการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับขี่รถรับจ้างหรือแท็กซี่นะครับและก็รถจักรยานยนต์สาธารณะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับที่มีอายุเกิน65ปีซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสูงสุดนะครับโดยการอนุมัติกรอบวงเงินจำนวน 166.94 ล้านบาทนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือว่าจะมีการช่วยเหลือ สนับสนุนให้คนละ 5,000 บาทนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 13 จังหวัดจะได้รับ 2 เดือนนะครับเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับส่วนอีก 16 จังหวัด เพิ่มเติมนะครับจะรับ 1 เดือนจำนวน 5,000 บาทนะครับโดยกลุ่มบุคคลที่ขับแท็กซี่นะครับและก็ขับวินมอไซค์รับจ้างนะครับ ที่มีอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก และก็ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 39 และ 40 โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวนผู้ขับแท็กซี่จำนวน 12,918 ราย และก็มี ผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับจำนวน 3,776 ราย วิธีการโอนเงินก็คือ ท่านก็ไปสมัครนะครับที่กรมการขนส่งนะครับแล้วก็ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับแล้วก็จะมีการเร่งดำเนินการจ่ายเงินให้กับบุคคลเหล่านี้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
หมดเวลาละฟังเสียงท่านโฆษก
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีเรียบร้อยเรื่องการเยียวยาทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์กับ โชเฟอร์แท็กซี่แล้วนะคะหมดเวลาพอดีน้องแป๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ